มอบกำลังใจ แด่ ทุกคน อย่าสับสน จนสติหายไป โควิดเข้ามา เดี๋ยวก็ไป ชีวิตก้าวไกล ต้องอดทน
ช่วงนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดนี่เรามีปัญหาเรื่องการแสดงการเปิดเวทีอย่างไรบ้างครับ
ในฐานะเป็นศิลปินนะช่วงโควิดก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีงานแสดงเลย นะไม่มีงานแสดงเลยแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าไปแสดงหนังตะลุงเนี่ยเราก็ไม่มีใช่ไหม รวมไปถึงงานในห้องบันทึกเสียงปกติก็ทำห้องบันทึกเสียงอยู่ด้วยก็ไม่มีงาน นะผลิตสปอร์ตแต่งเพลงก็ไม่รู้จะแต่งให้ใคร เนี่ย ในช่วงผลกระทบของโควิดก็เลยเนี่ย พอดีแม่บ้านก็ เปิดร้านข้าวแกงอยู่นะก็มาช่วย ในร้านข้าวแกงนั่งดูช่วยนู่นช่วยนี่ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวและสิ่งสำคัญที่เราเจอเวลาเรา เปิดร้านนะในช่วงโควิดนะ เชื่อไหมว่า ยังมีนะคนที่ไม่มีจะกินอ่ะมาขอข้าวกินก็ยังมีเราก็ให้กินฟรีพระคุณเจ้าผ่านมาเพลนะก็บริการฟรีประเคนเรียบร้อยนี่เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาอยู่ตลอด แท้ที่จริงการขายข้าวแกงนี่ปกติลูกค้าก็พอสมควรอยู่แล้วในครัวมีสุขนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียกว่าเราก็ต้องเว้นระยะห่างกันนะเว้นระยะห่างกันแล้วก็ Delivery ก็ถือว่าพอสมควรไปกินที่บ้านกัน ที่มานั่งกินที่ร้านเนี่ยก็น้อยมากนะน้อยมากน้อยเพราะว่า ทุกคนก็ต้องระวังกันอยู่ ก็ ช่วงที่โควิดระบาดอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำได้เราทำไปก่อนนะอย่าอยู่เฉย อย่าอยู่เฉยแล้วก็อย่าคิดว่าเราทำงานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ก็ไม่ได้ แล้วคอยให้รัฐบาลช่วยอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องต่อสู้ชีวิตตัวเองนะ มอบกำลังใจแด่ทุกคน อย่าสับสน จนสติหายไป โควิดเข้ามา เดี๋ยวก็ไป ชีวิตก้าวไกล ต้องอดทน อย่าเพิ่งท้อ อย่า อ่อนแอ อย่างมงายรวมพลังแล้วลุกขึ้นสู้ ฟ้าหลังฝน คงสวยงามน่าดู นักสู้ตัวจริง คือตัวของเรา นักสู้ตัวจริง คือตัวของเรา ทุกคนอย่าลืม โปรดไปฉีดวัคซีน